ครับ วันนี้ผมก็จะมา ทดลองการต่อวงจร ของสมการลอจิก y เท่ากับวงเล็บ a b c บวก a bar b bar c วงเล็บ คูณอยู่กับวงเล็บ a b bar c bar บวก a bar b c bar วงเล็บนะครับ วิเคราะห์ จากสมการ ลอจิกจะได้ ไอ ซี ก็คือ AND gate จะมีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ และใช้ เจ็ดสี่ศูนย์แปด เท่ากับ สาม อันนะครับ และต่อมาครับ OR gate เท่ากับ สอง นะครับ จะใช้ เจ็ดสี่สามสอง เท่ากับ หนึ่ง ตัวนะครับ และสุดท้ายครับ NOT gate เท่ากับ สาม และ จะใช้ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ เท่ากับ หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่ง จากสมการจะเขียนวงจรลอจิกได้ประมาณนี้นะครับ จะได้แบบนี้เลยนะครับ จะมีตัวแปรทั้งหมดก็คือ A B C นะครับ สาม ตัว และนำมาเขียน ตารางการทำงานของวงจรจะได้ แบบนี้นะครับ ตารางการทำงาน y จะเท่ากับศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือหลอดจะไม่ติด ทั้ง แบบทั้งรูปแบบเลยนะครับ โอเคครับ เราเข้าไปสู่การ ทดลองการต่อวงจรของสมการนี้กันเลยนะครับ ครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ เราจะใช้ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ หนึ่ง ตัว เจ็ดสี่ศูนย์แปด สาม ตัว และ เจ็ดสี่สามสอง หนึ่ง ตัวนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะไปทำการดึง สวิตช์นะครับ ซึ่งสวิตช์เราจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือ A B C นะครับ อย่างที่กล่าวไปขั้นต้นนะครับ ของตัวแปร สาม ตัวนะครับ ปึ๊บ A ได้แล้วนะครับ B ได้แล้วนะครับ และ C ได้แล้วนะครับ ต่อมาครับ เราอย่าลืมมาดึง ไฟบวกรอเลยนะครับ ปึ๊บ เอาแบบนี้เลยก็ได้ครับ เอ่อ positive โอเคครับ และต่อมาครับ เป็น อ่ะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมต่อ ไฟบวกเข้าที่ ขาสิบสี่นะครับ ของ เกตแต่ละตัวด้วยนะครับ จะได้ทำงานครบวงจรนะครับ ปึ๊ก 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 ปึ๊กโอเคครับต่อมาครับจะเป็น ขั้วลบนะครับ negative เราจะดึงมาไว้ตรงนี้นะครับ ปึ๊ก โอเคครับและ ขาเจ็ดครับเหมือนกันเลยนะครับดึง เข้าไปไว้ เลยนะครับ ขาเจ็ดนี่จะเป็นขั้วลบนะครับ ใส่ทุกตัวของ เกตเลยนะครับ โอเคเราก็ได้กันมานะครับ ต่อมาครับ จะเป็น ผมจะทำการ ดึงสวิตช์แต่ละตัวเข้าไปใน NOT gate ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เราจะใช้เป็น A bar B bar และ C bar นะครับ ในการหา ในการต่อวงจรนะครับ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับแล้วก็ดึงครับ ปึ๊กอ่ะใช้เป็นสีแดงนะครับ ดึงจากสวิตช์ปึ๊ก ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าที่ขาหนึ่งนะครับ เข้าที่ขาหนึ่งจะเป็น เอ่อ A bar นะครับออกจากขาสองเนี่ยจะเป็น A bar ครับ และต่อมาครับ สวิตช์ B ปึ๊บ ปึ๊บ มาเข้าที่ขาสามนะครับ จัดวงจรให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายครับเป็นสวิตช์ C ครับ แล้วก็ดึงเข้ามาที่ ขาที่ห้านะครับ ปึ๊ก ปึ๊ก โอเคครับจัดให้เรียบร้อยนิดนึง เพื่อจะได้ดูง่ายนะครับเวลามาไล่วงจรเผื่อวงจรผิดพลาดนะครับ ผมจะไปทำตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือเนี่ยครับเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวก็คือ A คูณ B คูณ C นะครับ จะเป็น AND gate นะครับก็คือเจ็ดสี่ศูนย์แปด มาเรามาทำเลยนะครับเราจะใช้เป็นสีเขียวนะครับแยกสีของวงจรแต่ละตัวนะครับ A คูณ B คูณ C จะได้เป็น A นะครับ A แล้วก็ดึงจากตรงนี้เลยก็ได้ครับปึ๊ก มาเลยครับ ปึ๊ก ไปที่เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับปึ๊กเข้าขาที่หนึ่ง โอเค และต่อมาครับเป็น B B ก็อ่าครับดึงจากตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเรามาจากสวิตช์ B นะครับ ปึ๊บ เข้าที่ขาที่สองนะครับ ของ AND gate ปึ๊ก โอเคครับ ตอนนี้เราจะได้เป็น A คูณ B นะครับ เราจะเอาไปคูณ C อีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงจากตรงนี้นะครับ มามาตรงนี้ และ C ก็จะเป็น จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาเข้าที่ ขาที่ห้านะครับ ปึ๊ก โอเคครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็น วงจรแรกนะครับ ก็คือ A คูณ B คูณ C โอเคครับ เราจะทิ้งไว้ก่อน ต่อมาเราจะมาทำเป็นตรงนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือ A bar คูณ B bar คูณ C นะครับ AND gate นะครับ เป็น AND gate จะใช้เป็นสีม่วงนะครับ แยกสี ให้ดูง่ายนะครับ อย่างแรกครับ A bar นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ที่ผมบอกไว้ตอนแรก มันจะดูง่ายนะครับ และทำง่าย ถ้าเราดึงมาไว้นะครับ แล้วก็ปึ๊ก A bar ปึ๊บ เอ่อ ไปยังไงดีครับ ไป ผมจะใช้เป็นตัวข้างบนนะครับ ปึ๊ก มาเข้าที่ ขานี้ก็ได้นะครับ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ครับ เดี๋ยวจัดให้สวยงามนะครับ อืม A bar ปึ๊บ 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 ดึงมาข้างบนเลยแล้วกันครับ มาเข้าที่ขาสิบสามนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ดูง่าย และต่อมาครับ คูณอยู่กับ B bar B bar แล้วก็ดึงจากตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ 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 โอเคครับ มาเข้าที่ขาสิบสองนะครับ เอ่อ เราจะได้เป็น A bar คูณ B bar แล้วนะครับ ตอนนี้ และเราจะไปคูณอยู่กับ C นะครับ เราก็ ตอนนี้เราได้มาแบบนี้แล้ว เราก็ดึงจากขาออกนะครับ ปึ๊บ มาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขาที่สิบนะครับ และ C C เราจะดึงมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่คือขา C นะครับ ปึ๊ก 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 จัดนิดหน่อยให้ดูง่ายนะครับ เวลาได้วงจรจะได้ไม่งงนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ เราจะได้เป็น A bar คูณ B bar คูณ C นะครับ ตอนนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเนี่ยครับ สีชมพูนะครับ จะเป็น A คูณ B bar คูณ C bar นะครับ เราค่อยๆไล่ไปไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ เออจะใช้เป็นสีชมพูนะครับ ในการแยกวงจรให้ดูง่ายนะครับ ปึ๊ก จะ A นะครับ ดึงจากขา A นะครับ อืม โอ้ขี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ โอเคครับ ปึ๊บ เราจะใช้ AND gate อีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊ก เข้าที่ขาที่หนึ่งเลยครับ จัดนิดหน่อยให้ดูง่ายนะครับ ต่อมาครับ คูณอยู่กับ B bar นะครับ B bar B bar B bar เราอยู่ที่ตึกตึกตึก B bar เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเลยนะครับ ปึ๊บ ไปเข้าที่ขาที่สองของ AND gate ตัวที่สองนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ และคูณอยู่กับ C bar นะครับ เราก็ ดึงจากตรงนี้นะครับ มาเลยครับ ขาออกมาเข้าที่ขาที่ สี่ ครับ และ C bar ก็คือตรงนี้นะครับ ที่เราดึงไว้ค้างไว้นะครับ ขาออกจะเป็น C bar นั่นเอง ปึ๊บ มาเข้าที่ขาที่ห้านะครับ ปึ๊บ โอเค โอเค เท่านี้เราก็จะได้เป็น A คูณ B bar คูณ C bar นะครับ และอีกตัวนะครับ ก็คือวงจรสีส้มนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เส้นสีส้ม เราจะเป็น A bar คูณอยู่กับ B และคูณอยู่กับ C bar นะครับ อ่า เรามาเปลี่ยนเป็นสีส้มกันนะครับ เพื่อดูง่ายนะครับ ปึ๊ก ได้มาจะเป็น A bar A bar เราจะอยู่ตรงนี้ครับ ขาที่สองนะครับ ของ not gate ปึ๊ก อ้าว ปึ๊ก ปึ๊บ อืม ทำไมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จะใช้เป็นข้างบนนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับปึ๊บ ไปเข้าที่ขาสิบสามนะครับ ปึ๊บโอเคครับ จัดสายให้ดูง่ายนะครับ ต่อมาจะเป็น B นะครับ B แล้วก็เออดึงจากตรงนี้เลยนะครับตรงขาเข้านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าที่ขาสิบสองนะครับ จัดสายให้ดูง่ายนะครับ และ จะไปคูณอยู่กับ C bar นะครับ แล้วก็ดึงจากตรงนี้เหมือนเดิมครับมาเข้าตรงนี้รอไว้และ C bar ครับจาก นี่นะครับ C bar ที่เราดึงค้างไว้ออกมาปึ๊บ ปึ๊บ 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 มาเข้าที่ขาที่เก้านะครับ โอเค จัดสายดูเรียบร้อย เท่านี้เราก็จะได้ ครบแล้วนะครับตัว AND gate และเราจะนำมา OR นะครับ OR คือการบวกนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ OR แรกนะครับจะเป็น เอ บี ซี นะครับก็คือวงก็คือวงเล็บแรกนะครับเราจะมา OR กันนะครับ จะเป็นวงจรสีเขียวนะครับวงจรสีเขียวแล้วอ่ะเราใช้สีเขียวก่อนเลยนะครับ สีเขียว ปึ๊บ ดึงลงมาเลยครับ จะไป OR อยู่กับ อ่า OR ก็คือ OR gate จะเป็นเจ็ดสี่สามสองนะครับไปเข้าขาแรกเลยครับ ปึ๊บเข้ารอไว้เลยครับ จัดสายดูง่ายนะครับ ต่อมาครับเป็น วงจรสีม่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็ดึงปึ๊บโค้งมา ปึ๊บ โอเคครับ จัดสายดูสวยงามนะครับปึ๊บ เราจะได้เป็นอแรกแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นอที่สองนะครับก็คือ วงเล็บนี้นะครับจะเป็นสีชมพูกับสีส้มนะครับ โอเคครับสีชมพู ปึ๊บ ตรงนี้นะครับขาออกสีชมพูปึ๊บ มาอยู่ที่ขาที่สี่นะครับ และสีส้ม จัดสายให้เรียบร้อยนะครับดูง่ายนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโค้งมา ปึ๊บ อ้าว เปลี่ยนสีตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับเท่านี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น ทางวงเล็บแล้วนะครับแต่เหลือสุดท้ายนะครับจะเป็น y นะครับก็คือ เอาทั้งหมดไป AND gate นะครับ จะเป็น เออขานี้ผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่าขาออกปึ๊บ ตรงนี้ นำไป AND gate นะครับเข้าขาแรก และต่อมาครับ เออผมจะใช้เป็นสีส้มนะครับเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ปึ๊บเป็นขาออก ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าที่ขาที่สอง จัดสายให้สวยงาม เพื่อได้ดูง่าย และ สุดท้ายครับจะออกไปเป็นขา Y นะครับขา Y ผมจะใช้เป็นสีแดงนะครับปึ๊บ ปึ๊บมาเข้า ที่ ขั้วบวกของขาหลอด คือแอโนดนะครับ สายนิดนึงปึ๊บ และอย่าลืมครับสำคัญสุด ถ้าไม่ใส่ตรงนี้ ก็คือไม่ทำงานนะครับ อ่ะเรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ จาก เอ่อตารางการทำงานนะครับจะไม่ติดสักรูปแบบเลยนะครับอ่ะเราลองมากดกันเลยนะครับ ศูนย์ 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 โอ้เดี๋ยวผมเริ่มการทำงานกันนะครับ ปึ๊บโอเค ศูนย์ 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 ตึ๊บ อ่าไม่ติดนะครับ นี่หลอดก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ และ ปึ๊บไม่ติดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ติดสักอย่างนะครับ โอเคครับ แสดงว่าเราต่อวงจรกันถูกแล้วนะครับ ไม่มีระเบิดหลอดก็ไม่ติดนะครับ ครับสำหรับการทดลองวงจร ลอจิกนี้ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้ความรู้กับผมกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ